ว่าสิตื่นเช้ามานะครับ
ครับ
เฮาอยากกินเฮาบ่มีหยังกินก็ย่างไป เข้าไปในสวน เข้าไปในนา
แม่น
เฮาอยากพักผ่อนเฮาก็ไปในสวนไปในนา
ครับ ครับ
ชีวิตที่เฮามันหนักๆข้างนอกมาเฮามานอนเล่นอยู่กระท่อมเถียงนาเฮา
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นสวรรค์เว้าซื่อๆเป็นสวรรค์นะครับ นี่สวรรค์บ่แม่นตายแล้วจังสิเห็นสวรรค์นะครับอันนี้คือบ่จำเป็นต้องตายนะครับ
แม่น ครับ ครับ
สวรรค์คือเฮาเป็นมีชีวิตอยู่นี่ล่ะหายใจนั่นมีความสุขแล้วนะครับถือว่า
แม่นแม่น
มีความสุขที่สุดนะครับ มีอยู่มีกินนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นความสุขที่เฮาหาได้
ครับ
หาได้จากและน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของนะครับ
แม่นครับ ครับ เอาพ่อปรีชาหม่องนี้เฮาสิไปเบิ่งนี่คือหม่องที่เฮ็ดตั้งแต่เหิงครับนี่เฮ็ดแต่โดนไป
เฮ็ดตั้งแต่คือ ตั้งแต่ปี59นะครับคือล
ปี 59ติ
ง
อ๋อ
ไผ่กิมซุงลงไผ่กิมซุงไว้นะครับ
ครับ ครับ
ไผ่กิมซุง
อ๋อ ครับหม่องนี้เป็นสาพ่อดอบ่พ่อ
สานี่สาพ่อดอครับสาพ่อดอที่ได้งบประมาณจากสนับสนุนจากรัฐบาลที่
โอ้
เพิ่นให้งบประมาณมาเฮาสมทบเป็นสาสมทบเพิ่นเอิ้นว่าสาสมทบ
ครับ แม่น
2,500 นะครับ
ปลูกมะขามม่วงด้านนี้ก็ข้างๆนี่ก็เป็น
ปลูกผักปลูกขี้เหล็กครับ
ผักขี้เหล็กนะพ่อเนาะ
ขี้เหล็กแล้วก็อันนี้ก็มะม่วงแก้วขมิ้น
อ๋อแก้วขมิ้นโอ้นี่
แก้วขมิ้นครับ
หายากนี่พ่อแก้วขมิ้นนี่
แก้วขมิ้นนี่คือพวกผมนี่ เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเข้าร่วมเศรษฐกิจชุมชน
อื
มีกลุ่มแปลงใหญ่แปลงใหญ่ไม้ผล
ม ครับ ครับ
คือแปลงใหญ่ไม้ผลนี่พวกผม แก้วขมิ้นแล้วก็ มะขามฝักใหญ่
โอ้
คือเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ที่รัฐบาลสนับสนุน
ครับ
นอกจากนั้นก็เป็นหมู่บ้าน ปลูกสมุนไพร
อืม
นำ แล้วก็
ในชุมชนนี่บ่พ่อ
ในชุมชนนี่แหละครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง
โอ้ดีดีครับ ครับ
ที่มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ
ครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งก็คือ พริกกลุ่มพริกป่นข้าวคั่วเด้บ้านดอนกอยตำบลเขวาไร่เฮาเนี่ยครับ
โอ้ ซื้อกลุ่มบ่พ่อ
กลุ่มครับ
เออ
ก็สามารถที่จะไปเบิ่งได้ครับเบิ่งงาน
ครับ
อยู่จะเฮ็ดทุกวันจะผลิตพริกป่นข้าวคั่วเนี่ยทุกวันอังคารยามมื้อเช้า
ทุกวันอังคารเดี๋ยวพ่ออยู่ไส
อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อพระนั่งหมู่บ้านดิเดี๋ยวมีโอกาสสิไปเบิ่งครับอันนี้เด้พ่อมีหยังนี่
อันนี้คือ อันนี้เป็น <coughs> เตานะครับเตา
เตาเผาถ่าน
เผาถ่าน
เตาเผาถ่านพึ่งตนพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆเลย
เตาเผาถ่านเฮ็ดแบบง่ายๆนี่
อ๋อ
อันนี้คือเป็นถัง200ลิตร
ครับ
อยู่ข้างในนี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ บ่ได้ดำเนินการ
เพราะว่าหนาหน้า
มันยาก มันยากหลายอย่างว่าซื่อ
ยากหลายๆอย่างเด้โอ
ครับ
้
มาเบิ่งไผ่
ครับ พ่อเอาน้ำส้มควันไม้น้ำเป็นบ่
เอาครับเนี่ยเอาน้ำส้มควันไม้พร้อ
นี่พ่อเพิ่นกับเผาครับมาเบิ่งบัดนี้พ่อสิพามาเบิ่งป่าไผ่ติบัดนี้
ม ไผ่กิมซุง
ปื๊ด
แต่ว่ามันหกแน่จังหน่อยดิหก
ปาด
เพราะว่าบ่ได้ดำเนินการบ่ได้สะสางอิหยังเลย
ครับอันนี้ไผ่กิมซุ่งพ่ออธิบายข้อดีของเขาเนี่ยว่าไผ่กิมซุ่งนี่เขาดีจังได
ครับ ไผ่กิมซุงเนี่ยคืออ
เขาไปเบิ่งพุ่นปะทางไหน
อกตลอดปีครับ
ออกตลอดปีติไปทางไหนพ่อ
ไปทางนี้ก็ได้ออกตลอดปี
ออกตลอดปีติ
ออกตลอดปี
อันนี้คือแม่นห้อยสับใหม่ๆเนาะนี่เนาะนี่
แม่นครับสบายไหม
นี่ห้อยสับใหม่ๆพี่น้อง ออกตลอดปีข้อดีของเขา
ขายทั้งขายทั้งแจกทั้งเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดงานครับมาเอาอยู่นี่เลยครับงานบุญงานวัดงานหยังกิจกรรมของหมู่บ้านนะครับ
โอ้ ครับรสชาติเขาเป็นยังไงพ่อ
โอ้ยรสชาติหวานครับหวานหวาน
หวานดี
เนี่ยครับ
อ๋อนี่มึงปาด
นี่ตัดบ่ทันเด้เนี่ย ต้องมันเล่นใหญ่แล้ว
เบิ่งนอมันเบิ่งที่ล่ะ
ไผ ลงไว้30กอครับลงไว้30กอ
30กอที่
ครับ30กอ
บัดนี้นี่ลงไป30กอเนี่ยเขาต้องดูแลเขาจังไดพ่อ
ก็ ที่จริงอ่ะมันก็ต้องดูแลแต่ว่าคือในฐานะที่มันงานหลายเนาะเดี๋ยว
ครับ
เบิดว่าหลายยามใดหมดเลยจังค่อยสิได้บริหารจัดการคือ
บอกตอนเขาปลูกไหมเขาดูแลเขาจังได
ลำอ๋อการดูแลนี่ก็คือนี่แหละครับ
ครับ
ก็มีตอนแรกๆก็คือใส่สปริงเกอร์
สปริงเกอร์ดิ
ครับแรกๆใส่สปริงเกอร์เมื่อก่อนนี่เป็นพื้นที่มองนี่ที่บ่ได้ใส่ประโยชน์อีหยังเลย
ครับ
ก่อนหน้านี้คือมีต้นมะพร้าว
ครับ
ต้นมะพร้าวก็บ่ได้กินลูกเพราะมันต้นใหญ่ต้นสูงอยู่สูงมันบ่สามารถที่จะเอาได้
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่า เอาไผ่มาลงดีกว่า
ครับ
บัดที่นี่เห็นผลเลยได้ทั้งได้กินได้ขายได้ทุกอย่าง
แม่นทั้งได้กินได้ขายทั้งได้ใส่ล้ำพร้อม
ได้ลม ได้ใส่ลำนี่ลำนี่ก็แข็งแรงเอาไปเฮ็ด
แข่งโอ้แม่นเป็นโครงสร้างเป็นเผาถ่านก็ดีได้พ่อคันเห็นหยังบ่ได้เผาถ่านก็ดีเด้
เนี่ยผมว่าจะเอาไปเฮ็ด ผมจะเอาไปเฮ็ดกระท่อมถึงหน้าอยู่เวลานั้นน่ะแต่ว่าบอกตรงๆว่าตอนนี้มันเฮ็ดบ่แล้วก็เฮ็ดบ่ทันแล้วก็ไอ้นี่ไปช้ำ
เฮ็ดบ่ทัน
กิ่งน่ะ
อ๋อนี่ไผ่กิมซุงหลายๆเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเห็นเนี่ยโอ้ยพ่อผู้ใหญ่อยากได้ไหม
เอามาช้ำเอาไปปลูกได้เลยครับ
นี่พี่น้องแบ่งปันกันครับนี่
แบ่งปันครับแบ่งปัน
นอเขาก็รสชาติอร่อยเนาะพ่อเนาะ
หน่อไม้ หวาน
บ่แม่นซับหม้อหนึงสิเต็มหม้อเลยติซับหนอหนึงนี่
โอ้ยนอนหนึ่งเต็มหม้อเลย
พูดน่ะ ซับหนอหนึงสิได้เต็มหม้อเลยพี่น้อง ป๊าด
เนี่ย
เนาะ อันนี้คือไผ่กิมซุ่ง
ไผ่ กิมซุง ครับไผ่กิมซุง
นี่ครับ
เพิ่นว่าตามที่ไปเบิ่งอยู่แปลงของคุณพ่อถนอมเล็กเก๊กเนาะ
อ๋อพ่อถนอมเล็กเจ๊ก
ครับ
ครับ
นั่นแหละคือก็เป็นกับรุ่นเดียวกันครับที่ไปอบรมนำกัน
อ๋อ
ที่กัมพี
ครับ
เราจะเป็น หัวหน้า กลุ่มนี้
ป่าไผ่เรางามตัว
นั่นแหละผมก็เขาไปติดตามเราอยู่เพราะ
ครับ
เรา สิมีกิจการยังแบบ หลาย
โอ้นี่พี่น้องเมืองไทยครับ
ก็ถือว่าเอาประสบการณ์จากเราล่ะเรียนรู้
ครับ ครับแต่ว่า
จากเรานำ
ถ้ามีการสางดีๆนี่สีสวยงามเลยคือยังของพ่อถนอมเล็กเจ๊กนี่คันมีการสางดีๆนี่เนาะ
สวยงามครับสวยงาม แมนครับ ครับ
เอาพ่อผู้ใหญ่ในสีงามเด้
สวยงาม
แต่ว่าประโยชน์ของเขานี่โอ้ห้อยซับนอพี่น้องเลี้ยงคนมานี่แม่นสิหลายรุ่นน่ะเด้พ่อเอา
หลายรุ่นแล้วครับหลายรุ่นหลายรุ่น
นี่เห็นบ่
ครับ
โอ้ยมึง
หลายรุ่น เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ไปเบิ่งต่อพ่อ
บ้านก่อนเอาอันนี้สักข้าวหนึ่งเพราะมันต้องเยืนยางไว้ทางพุ่น
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งต่อครับ
ปลาสมุนไพรครับอันนี้เป็นปลาสมุนไพร้
โอ
ขิงข่าตะไคร้
สมุนไพร ครับ
มะกรูด
ครับ
โซนนี้นะครับ แล้วก็จะมี เข้ามาทางนี้ก็ได้ครับแต่ว่ามันสิยากยากจังหน่อย
ยากๆดิขันยาก
อันนี้คือ
ไปบ่เฮาบ่ไปก็ได้
อัน นี้ก็คือไอ้แก้วขมิ้นเบิดได้ครับ
บักม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย
แม่นครับเป็นคือจำนวนที่เป็นสมาชิกกลุ่มเฮานี่ 39ครัวเรือนประมาณ200ไร่นะ
ป๊าดนี่มึง ครับ
ก็เปรียบเทียบแล้วก็คือซ้ำ มหาชนกของทางตำบล ปอพานที่เพิ่นเฮ็ด
แมนแมนแมนครับ
ผมก็กลุ่มใหญ่คือกันครับแต่ว่าเพิ่งเริ่มได้ผลผลิตปีที่แล้ว
โอ้
เพิ่งจะออกสู่ตลาด
นี่พี่น้อง คลังอาหารอย่างแท้จริงครับพี่น้อง ไปทางไหนพอเฮา
ไอ้ มันก็สิมี
มันหลายๆนะพี่น้องก็เลยบ่จังสิไปหม่องใดก่อนเพราะว่า ทึ่งขิงข่าตะไคร้ทึ่งตัวใบบักกูดทึ่งบักซีดาทึ่งบักฮุ่งเดี๋ยวพอเราก็เลยสิ
ไอ้เอา
เอา พาพี่น้องไปเบิ่งนี่ล่ะ
มาเบิ่งไอ้นี่
มาพี่น้องหมุนมา
เนี่ยไอ้บักขามฟักไงครับ
บักขามฟักไงนี่
นี่
โอ้นี่เป็นของกลุ่ม
เป็นของกลุ่มที่เฮาลงเป็นไม้ผลแปลงใหญ่
นี่บักขามฟักไงนี่ติ
บักขาม อีกปีหน้ามันน่าจะได้
ครับ
มันน่าจะ ออกผลผลิต
โอ้ไม้พันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์นี่เขาได้มาจากไสพ่อ
สนับสนุนจาก ของสำนักงานเกษตรอำเภอนาเชือก
สำนักงานเกษตรติ
ครับผม
โอ้นี่บักขามฟักไง
บักขามฝักใหญ่ครับ
ครับมันออกมันก็สิหน่วยยาวๆใหญ่ๆเนาะ
หน่วยยาวๆใหญ่ๆบักโค้งๆใหญ่ๆเลยล่ะครับ
ครับเอาไปแปรรูปก็ดีนะพ่อเนาะ
แม่นครับ แปรรูป
เอ้ยพ่อลงแถวนี้ลงมาหวานปลาบ่ มีบ่โอ้นี่เด้มีอยู่นี่เด้
นี่แต่ว่า มันบ่ใหญ่ว่ะเฮ็ดจังได
การเริ่มต้น
ปลูกแล้ว บ่ใหญ่ผมปลูก แต่ว่าเว้าง่ายก็คือปลูกหลายรุ่นแล้ว
ครับ หลายรุ่นแล้วที่
<laughs> บ่ได้ผลผลิต
นี่แหละพี่น้องบ่แม่นว่าปลูกแล้วสิได้ผลผลิตอย่างเดียวเด้
ครับแม่นครับปลูกแล้ว
มันก็ต้องเรียนรู้ลงมือทำกันไป
มันก็เรียนรู้ไปนำครับเพื่อว่าปลูกยากก็คือปลูก
ครับ
อันนี้ล่ะ
อ๋อในส่วนนี้แต่ว่าด้านข้างๆก็จะเป็นสมุนไพรป่ะพ่อเป็นสมุนไพรนำ
เป็นสมุนไพรครับสมุนไพร
อันนี้เป็นปลาของพ่อ
อันนี้เป็นสมุนไพร มาทางนี้มาหมุดปลาเขามาทางเก่านี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่านี่
เอา
การ เพิ่นพ่อว่าเพิ่นสั่งคลังอาหาร
ครับ
ไว้ก่อน ถ้ามีคลังอาหารได้ก็ได้เปรียบได้พ่อ บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินได้คันเฮาไปตลาดเฮาก็ซื้อหมู่นี่แหละแม่นบ่นี่จังว่าเขียบนี่เห็นบ่นี่ โอ้นี่ อันนี้อินทรีย์เลยเนี่ยพี่น้อง
อินทรีย์ครับ
ง่ายๆแล้วก็บ่ได้ห่อพร้อมเนาะพ่อเนาะ ตามธรรมชาติเลยแหม
บ่ได้ห่อดอก
คันมันเหลือจากกระรอกกระแตเฮาก็ค่อยได้กินแม่นบ่
ถูกต้องถูกต้อง <laughs> กระรอกกระแตหลาย
กระรอกกระแตหลายคันเฮามาบ่มาเก็บก่อนเขาอ่ะ
เขาเจ็บก่อนแต่ปานนั้นก็ยังบ่ทันอยู่
เขาเก็บก่อนเฮา แม่นครับ
แต่ปานนั้นก็ยังบ่ทัน
นี่แหละเอาความเป็นจริงมาพี่น้องเบิ่งหมุนป่าหมุนดงไปกับพ่อผู้ใหญ่สิล่ะ
<laughs>
นี่คือความจริงแต่ว่ามันเป็นความสุขเนาะพ่อเนาะ
จังซี่ล่ะมันจังค่อย มันคือมันเป็นความสุขตัว
เป็นความสุขเด้
มันเป็นความสุขคันได้เห็นต้นไม้เจ้าของปลูก
อู้พุ่นน่ะพ่อน้อยพุ่นน่ะตีแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่คือความสุขครับพี่น้องให้ได้เบิ่งว่าบางครั้ง
เดี๋ยวเอาไว้หั่นละเดี๋ยว ให้แม่บ้านมาพิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่ามันหลาย
เฮาว่าโอ้ยคือบ่สวยงามแต่จริงๆมันมีแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้อง
แม่นครับ นี่แหละมันปีหน้านี่สิได้ผลผลิตแล้วคิดว่าสิออกแล้วนี่แก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นโอ้นี่ก็มีเนี่ยบักติ้วเนี่ย
ผักติ้วครับ
ย่ำกินต้มกินแกงพี่น้องใส่นี่แหละ
ครับ
กินไปพักเป็นสดก็ได้
ครับ
อ๋อ
มาโซนพี่มาโซนพี่
ไปทางไหนต่อ โซนนี่
โซนทางหน้าต้นนี้ยังรู้จักบ่
ต้นยังนี่พ่อเอ้า
ต้นสมุนไพร
ต้นคล้ายๆ
ต้นใบหนาดเลย
ใบหนาดติ
ใช่เคยเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่
อ๋อ ลักษณะเด่นของเขาหรือว่าคุณสมบัติของเขาเป็นไงพ่อ
มัน สมมติว่าคนที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุแบบช็อกช้ำในที่ว่า
ครับ ครับ
ตกต้นไม้อิหยังนี่นะหรือว่ารถชนที่ว่าช็อกช้ำแบบเขียวช้ำอิหยังเป็น
ครับ
ช้ำข้างในเพิ่นจะเอาไป เอาไปรมไหม
อ๋อ ไป
แบบโบราณไหม
ไปโบราณ ไปรมควันรมหยัง
แม่นครับ อ๋อ แม่น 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 คือโบราณเนี่ยเพิ่นสิบ่มีเด้ในบ้านเฮา
แม่น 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 แม่น
คือบ่มีคนผู้ใดกล้าปลูก หมายความว่าเพิ่นใบหนาดเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าอยู่นี่มีครับ อยู่นี่สมุนไพร
ครับ
นี่ก็เป็น นี่โซนสมุนไพรจังซั่นครับ
โอ้ นี่ที่อยู่อาศัยคุณพ่อครับ
ครับ
เพิ่นก็ปลูกสมุนไพรล้อมรอบ พ่อนี่ต้นหยัง สมุนไพรหยัง
เป็น เขาเอิ้นไพรคือหยังนะ
อ๋อ ไพล ไพลครับ
ใหญ่หยังนี่ล่ะ
แม่น
ผมก็
ประโยชน์ของเขาได้พ่อ
โอ้ ประโยชน์เยอะ
ประโยชน์เยอะติ เป็นโซนนี้ได้พ่อ เป็นหยัง
ข้างล่างนี่จะเป็นอ่างปลาครับ
ปลาไปเบิ่งปะ พาพี่น้องไปเบิ่งได้ปะ
ปลากับหอย ปลา
โอ้ แสดงว่าพ่อบ่อยู่กินตัวนั้น ยกตลาดมาไว้นี่เลยตัวนี้
<laughs>
เอาตลาดมาไว้นี่เลยพี่น้อง พ่อนี่บ่อหยังนี่
หอยครับ นี่เป็นหอยหอยใหญ่
หอยดิ
หอย
ปลาพี่น้องมึง
นี่หอย หอยกำลังสิใหญ่ หอย
นี่แหละครับ สดกว่าตลาด
นี่แหละ
สดกว่าตลาด
ไอ้นั่นกบ บ่อกบ แต่ว่ามันเหลือบ่หลายแล้วล่ะ เพราะว่าเอาขายไปเบิด
อันนี้บ่อหอย หอยจุบ หอยขมบ่
หอยขม เอ้ย หอยอันนี้ หอย
นี่ดิ
หอยโข่ง หอยปัง
หอยโข่ง หอยปัง
เออ
ส่วนบ่อนี่เด้พ่อ
อันนี้ปลาครับ อันนี้เป็นปลากินพืช
ปื้ย เบิ่งปลาพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้แป๊บนึง เดี๋ยวจะให้เบิ่งปลา ปลาดุก ปลาดุก
ออนซอนพี่น้อง
วันนี้สิพา
สมุนไพรก็หลาย นี่
มาชมบ้าน มาชมบ้านผู้ใหญ่บ้านปรีชา
ไป อันนี้พ่อพาไปเบิ่งปลาดุกติเนี่ย เอา
เอาขึ้นเลย
ป๊าด พี่น้องเบิ่งปลาดุกครับ
บ่ขึ้นว่ามันไอ้นี่
พู้นน่ะ
มันจะเศร้า
นี่พี่น้อง
บ่อปลา
นี่แหละเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินอย่างมีความสุขตามเศรษฐกิจ
อยากกินก็มาตัก
พอเพียง นี่ตาม
อยากกินก็มาตักไปกิน
แม่น ตามศาสตร์พระราชาเลยเนี่ยพ่อ เฮ็ดกระชังบกแม่นบ่พ่อเนี่ย
กระชังบกครับ
นี่คือกระชังบกเด้อพี่น้องเด้อ
กระชังบก
เฮ็ดจังได๋เนี่ยพ่อบอกพี่น้องเนี่ยเอา
กระชังบกเฮาก็คือมีกระชังที่สำเร็จรูปแล้วก็มีครับ
ครับ
ไปอยู่ตามในตลาดเฮา มันสิมีข้างล่างจะเป็นพื้นพลาสติกนะครับ ข้างบนก็เป็นผ้าเขียวธรรมดา แล้วเฮาก็จะขุดหรือบ่ขุดก็ได้ เพราะว่า
ครับ เพราะว่ามันข้างล่าง
มันข้างล่างมันนั่น
มันบ่รั่ว
ครับ
มันเป็นพลาสติก
กันนก กัน
อ๋อ
พวกศัตรูนำ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าตอนนั้นมันก็บ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าตอนนี้มันใหญ่แล้ว
พ่อถามเนี่ยว่า มันคันเฮาเฮ็ดเป็นในเรื่องของรายได้จังซี่ มูลค่าจังซี่ได้บ่
ได้ครับ ได้
ได้บ่
ได้ครับ
อ๋อ เฮาได้ขายไปพ่อ
ได้ขาย ได้ขาย ได้อยู่ได้กิน ได้กิน ได้อยู่ได้ขาย ได้กิน เฮาสิเลือกกินเอา โอ้ บอกง่ายๆว่าเลือกกิน
แม่นเด้อพี่น้อง เลือกกินเอา มันทั้งปลา
เลือกกิน
ทั้งหอย ทั้งกบ พี่น้อง
เลือกกินเอา
มีเบิดทุกอย่างแหม
มาครับ
ก็เลยเลือกกินเอาไปเบิ่งต่อ
เลือกกินเอา
เดี๋ยวพ่อสิพาชมสวนในบ้านครับ
ในบ้านนี่ปลูกหลายปี
ไปเบิ่งครับ พู้นน่ะ โอ้ พ่อ มันมีสุอย่างแหม แต่ว่ามันมีอย่างละหน่อย แต่ว่าหลายแหม
ครับ
โอ้ เป็นบ้านสวนเป็นตาอยู่พี่น้อง ร่มเย็น
เออ
โอ้
นี่ครับ
อันนี้ผักหยังนี่พ่อนี่ ต้นหยัง
อันนี้ผัก เขาเอิ้นว่าผักชีเนาะ ผักชีบ้านเฮา ผักชีป่า
ผักชีป่าติ
ครับ
ซิมได้บ่พ่อ
ก็คือผักชีบ้านเฮานี่กิน ติ ครับ กินได้ กินเอาไปเฮ็ดกับข้าว
เอาไปใส่หยัง ใส่ต้มใส่แกงบ่
กับผักชี ผักชีลาวเฮานี่แหม
แม่นบ่ เอาคือต้นใหญ่แท้
ต้นใหญ่ ผักชีใหญ่
ปื๊ด เดี๋ยวว่าอยู่ติซิมไปเบิ่งพี่น้อง เอ้า
ผักชีธรรมดานี่แหละ
ครับ เป็นผักชีลาวใส่นี่นะ น้ำยาขนมเส้น ใส่อ่อม ใส่หยังนี่แหละ คือต้นใหญ่แท้
อันนี้หยังเนี่ย
ปลอดสาร อ๋อ ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร นี่ มีเบิดครับ สมุนไพรอยู่ในนี่ หาโควิด
ครับ ไปเข้าไปเบิ่งทางไหนต่อ
นี่ครับ บักนาว
บักนาว พุ่นน่ะพี่น้อง บักเพกา เบิ่งบักลิ้นฟ้า
เออ บักลิ้นฟ้า
เต็มเลยมึง
สวนทั้งเป็นพืชทุกอย่างอยู่ในนี่ ร่วมกันผสมผสานกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ บักนาวนี่พ่อนี่
บักนาว
ช่วงหนึ่งบักนาวแพงนี่พ่อ หน่วยละบักหลายบาทพุ่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถูก หล่นก็มี หล่นกินแล้ว
กินบ่ทันพี่น้อง
กินบ่ทัน
พ่อปลูกสวยงามบ่ คือปลูกกิน
ปลูกทั้งกิน ปลูกทั้งสวยงาม ปลูกเอาแบบมีความสุขไง
เออ
ปลูกแล้วมีความสุข ก็ไง
ครับ
ปลูกก็มีความสุข นี่หยังเนี่ย
ไผเอียงก่อน อ่อมแซบบ่
อ่อมแซบ
อ่อมแซบพี่น้อง นี่อ่อมแซบนี่
ผู้ใดบ่มีก็มาเอาพันธุ์อยู่นี่เด้อครับ
ครับ ผักลิ้นเย็นพี่น้อง
เออ ผักลิ้นเย็น
เฮ็ดกับใบ มาเอาอยู่นี่ ผักลิ้นเย็นครับดีมากๆ
บอกมาเอาอยู่นี่เด้อคันผู้ใดอยากได้
เลย
คืออยากเอาไปปลูก อยากเอาไปหยังก็มาเอาอยู่นี่
โอ้ย เพิ่นซ่อนอยู่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่เพิ่นซ่อนป่าอยู่ในบ้านเจ้าของ
นี่หยังครับเนี่ย
มะม่วงหาวมะนาวโห่
เออ บ่ นี่ก็สมุนไพรครับ นี่ก็เป็นประโยชน์
เออ เอาพ่อคือลูกคือสีม่วงเอา
เอามันสุกเนาะ ลองกินเบิ่งติล่ะ
สุกหลายติ
สุกหลาย มันเป็นสิล่ะ อย่างแม่บ้านก็เอาไปเฮ็ดเลย น้ำสมุนไพรนะ
แม่นครับ พี่น้องย่างซิม เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ มันปลอดสาร
ปลอดสารครับ ปลอดสาร บ่มีหยังเลย
ว่าคันเราไปซื้อตลาดนี่ก็บ่ฮู้ได้ว่ามันมาแต่ไส
แม่นครับ อันนี้เฮา
แต่เนี่ยเฮาฮู้เลย
ปลูกเองกินเองครับ
ครับ ปลูกเองกินเอง นี่ล่ะ กินเนี่ย บ่กินก็บ่เป็นหยัง หล่นถิ่มก็ซ่าง แม่นบ่พ่อ
ซ่าง แม่น
เพราะเฮามีอยู่มีกิน
เฮามีอยู่มีกิน
โอ้ พ่อ คันทุกคนเฮ็ดได้จังซี่สิดีเด้เนาะ แต่พี่น้องเฮามีจังซี่ก็ดีเด้ ก็สิลดปัจจัยภายนอกเด้พ่อ บ่ได้ไปซื้อเขาไหม
เดี๋ยวนี้พี่น้อง
เงินคำกำแก้วก็สิเหลือเด้
เดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่า
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดหยังเฮ็ดนำ
เออ นั่น นั่น
ผู้ใหญ่บ้านพาทำ
แม่น แม่น ก็สิมีน้ำหนักเนาะพ่อ เวลาเว้าเนาะ แม่น พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านพาทำ
บัดนี้บ่แม่นว่าผู้ใหญ่บ้านบ่เฮ็ดบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ด
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ด เฮ็ดแล้วเป็นตัวอย่างแล้ว มันได้ผลแล้ว มันเห็นแล้ว
ป๊าด เบิ่งบักนาว พ่อพันธุ์หยังเหนียว
บักนาวไอ้พันธุ์ไอ้อิหยังล่ะ ที่เขาเจ้ากำลังฮิต
<coughs> บักนาวแป้นพิจิตรติ
แป้นพิจิตร
เปิดเบิ่ง โอ้ หล่นกากขี้ดินอยู่พี่น้อง เดี๋ยว
บักเวอร์
มาเวอร์
บักเวอร์
เพีย
เออ
หล่นกากขี้ดินอยู่พี่น้อง พ่อเราบ่เก็บแหม
บักเวอร์ มาเบิ่งบักเวอร์เป็นหยังเนี่ย
บ่ทันนะครับ
เก็บบ่ทัน มันกินบ่ทัน
อยู่ในป่า มึงติล่ะ
แต่ว่าเฮาก็มีตลาดอยู่
พุ้นน่ะ บักหยังนะพ่อ บักหยังก่อน
บักเวอร์เด้
ใสๆ มันเป็น
พุ้นแหมบักเวอร์
มันสิแตกต่างจากบักนาวยังไงเอา
บักเวอร์มันก็หน่วยใหญ่
ใหญ่กว่าบักนาวติ
ใหญ่กว่าบักนาว
โอ้ พุ้นน่ะ พ่อ บักเวอร์ภาษาไทยว่าไง
มะงั่วบ่
มะงั่วติ
มะงั่ว
บ่แม่นมะเวอร์บ่
มาเวอร์
มะงัวนี่มันภาคเหนือเด้พ่อ
เออ นั่นแหละ ไม่รู้อะ แต่ว่ามีฮอดผักติ้วนะอยู่นี่ก็ได้
นี่เอาหมุนมานี่พี่น้อง มาเบิ่งป่า โอ้ย มึง
อันนี้ติ้ว ผักติ้ว
ต้นหยังนี่พ่อ บัก ต้นหยัง คือบักเข่งนี่แม่นบ่
ฮะ ต้นไอ้ผักเม็กเด้
โอ้ ผักเม็ก ผักเม็ก โอ้ย เนาะ ตา
ผักเม็ก
นี่สุยางเอาพี่น้อง
ผักติ้ว
พุ่นน่ะ
นี่ มาเบิ่งบักนาวจังได๋ไปดก
ปาด เอา ตั้งแต่ปลูกมาเคยย่างสวน ย่างสวนทั่วบ่เนี่ยพ่อ เอาบักนาวมันคือดกแท้พะนะ
<laughs>
เบิ่งเอา เบิ่งพ่อว่าไง เบิ่งบักนาวครับ โอ้ย ผู้ใดบ่อึดก็มาเอาเด้อพี่น้อง บักนาวหลายครับ
มาแบ่งปัน มาแบ่งปันอีหลีหลาย
พุ่นน่ะพี่น้อง พ่อ มันไอ้ดกคักหลาย จะว่างามันโก่งลงแหม
มันหนัก
มันหนักหลายแหม มึงติล่ะ ปื๊ด เฮ็ดจังได๋มันคือดกแถว
ก็ใส่อันนี้แหละครับ ใส่น้ำหมัก
น้ำหมักติ
ครับ เอาน้ำหมักมาเทราดเลย
โอ้ อยากกิน
น้ำหมักที่ผมหมักไว้
ครับ
รอบบ้านรอบเมือง
มาเทราดเลย มันดกคักพี่น้อง บักนาวแม่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เพกา
เพกาลิ้นฟ้าพี่น้องพุ่นน่ะ กินกับลาบเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย สุดยอดอัศจรรย์เลย นี่
พาเที่ยว
ปลูกรอบบ้าน พาเที่ยว พี่น้องก็มีอยู่มีกิน
พาเที่ยว พาเที่ยวมื้อเนี่ย
เบิ่งครับ
พาบ่าวยุทธพาจ้วดมาเที่ยวบ้าน
อัศจรรย์อีหลี แม่นครับ ผู้ใดมานาเชือกนี่ต้องแวะเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มาแวะ มาหา
สิไปเบิ่งโคกหนองนาก็ได้ หรือมาเบิ่ง
อันนี้แต่ว่าไอ้มันมีศัตรูพืชกินเนาะ
อ๋อ บ่ นำไปเบิ่งในพ่อ มันกินแล้วมันเป็นจังได มันมันสิบินกัน
ยัง
<laughs> ถ้าเป็นตัวมันกินแล้วมันก็สิบินเบิดมื้อเบิดคืนดิ
ยังว่าตัว มันยังได้ไปกินกระดอกกระเดีย
กินยามคืนมันไม่กินยามเว็นเลยเหรอ
เฮาบ่ได้ใส่สารที่มาฆ่า
แม่น
คือเฮาก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
สู้แสงบ่คือกินใบกระท่อมนี่ไหม สิมัน ห้าเทียหนึ่งพวกกัน ไอ้พวกกัญชงมันสิบ่
เออ
กินแล้วมันสิบ่
อันนี้คือ
บินหัวเราะไปนำติ
เนี่ย ปีแรกๆ เนี่ย อันนี้ผมว่าสิตัดลงอยู่ แต่ว่าสิตัดลงเพราะว่า
ครับ
เวลาเก็บมันเก็บยากเนาะ แต่กี้มันก็เตี้ยอยู่เด้
เพกาบ่พ่อ
เพกาเตี้ย
เพกา
แต่กี้เตี้ยอยู่เด้ ปัจจุบันมันแต่ปี 59 เนาะ 59 มันก็ปีหลายปีแล้ว
ครับ
7-8 ปีแล้ว
ปลูกเป็นแถวเลยพี่น้องมึง
ก็เลยสูงขึ้น
พ่อมันปลูกไม้เพกา บักลิ้นฟ้านี่ล่ะ
เออ
ภาษาไทยเขาเอิ้นเพกาแต่ว่าไม้เขาก็ใช้ได้เด้พ่อ
เพกา ได้
ไม้เขาก็ใช้ได้เด้ แข็งคือกันเด้
ต้นนี้มันสูงแล้วผมตัดถิ่ม
โอ้ นี่ต้นสัก
ต้นสักอย่างงามเลยเด้ มันสูงโพด
สูงโพด มันหาแสงเด้พ่อ
มันเอาไป
แข่งกันกับเพกาเด้
เนี่ย บักเวอร์ มะเวอร์
โอ้ นี่ นี่พี่น้อง มะเวอร์นี่ พุ้นน่ะ เอาหน่อย พ่อ บัดนี้เฮา เวลาเฮาเอาไปใส่นี่ เฮากินหยังมัน กินน้ำ
คือกันกับอันนี้แหละครับ
กับบักนาวนี่ติ
แม่น แต่เปลือกมันนี่เขาจะเอาไปกินกับลาบก็ได้นะครับ
อ๋อ แล้วรสชาติมันนี่ มันนี่ส้มกว่าบักนาวบ่
คือกัน
คือกันติ
ครับ บ่ต่างกัน คือกันเลย
ปื๊ด หล่นเต็มอยู่พี่น้อง มะเวอร์ไหม
นี่ก็บักมี่
ขนุน ขนุน ขนุนนี่พี่น้อง พ่อพันธุ์หยังนี่
พันธุ์หยังเนาะ
ทองประเสริฐบ่
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐนี่
ครับ ก็กินออกตลอดปี ออกตลอดปีคือกัน
สิซุปก็ได้
ออกตลอดปี
นะ สิเอาไป เคยเนี่ยครับพ่อ เอาไปนึ่ง
แล้วฮั้วนี่ก็เป็น
ฮั้วกับฮั้วกินได้พี่น้องนี่รั้วกินได้
ฮั้วกินได้ ผักชะอม
ชะอมเต็มเลยพุ่นน่ะพ่อ หลายแต่บ่กิน
หลายแต่บ่กิน
ปลูกซื่อๆ พี่น้อง ปลูกสวยงาม หลายแต่บ่กิน
หลายแต่บ่กิน
อีหลี เบิ่งติล่ะ
เออ
พุ่นน่ะ โอ้ แล้วก็ต้นอันนี้พี่น้อง ต้นหางนกยูงพุ่นน่ะ เบิ่งอัน
ข้างล่างมี เห็นบ่มันขึ้นไปอะ
ไอ้หยังก็เขาเอิ้นเนาะ แก้วมังกร
แก้วมังกร
พุ่นน่ะเลื้อยขึ้น
แก้วมังกรก็ได้กินครับ
บ่จำเป็นต้องไปใส่
ใส่ฮาวใส่อิหยัง
ฮาวใส่นั่นก็ได้ ให้มันขึ้น
มันขึ้นธรรมชาติเนี่ย ก็ปลูกไปจั่งซี้ มันก็แซมๆ
มันก็ขึ้นเอง
มันก็ขึ้นเอง ก็ได้กินหน่วย
โอ้
มานี่สิพามาเบิ่งอันนี้
อ่อนซ้อน
มีอยู่บ้านเฮา
ของดี ของดี
เนี่ย
ดีปลีพี่น้องปาด
บ้านเฮามีอยู่
พ่อคืองามแท้ พี่น้อง
มีอยู่หม่องเดียวล่ะบ้านเฮานี่
พ่อเอาซิมให้พี่น้องเบิ่งไป
เอาซิมติล่ะ เผ็ด เผ็ดบักคักเด้
เอาว่ามันช่องบ่าวยุทธพาจ้วดมันต้องซิมเด้พ่อ
เอาซิมติ เอาซิมติล่ะ
ซิมเบิ่ง
เอาซิมเลย บ่ได้ว่าเด้
นี่พี่น้องมึงดีปลี พ่อทำไมต้นงามเนาะ
นี่
โอ้ นี่ของหายากพี่น้อง เป็นพืชสมุนไพร
เป็นสมุนไพรสมุนไพรหายาก
หายาก ดีปลีครับ เบิ่ง เบิ่งของพ่องามหลาย พ่อเพิ่นก็ปลูกก็บ่กินอีก หน่วยสุกสีแดงเต็มอยู่
กิน กินอยู่ มันกินบ่ไหว มันกินจังได๋กระดอกกระเดี้ยก็กินอยู่
อ่อนซ้อน เอาพ่อหาเดียวพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ ดีปลีนี่ เอาประโยชน์ของเขาคือหยังแน่
โอ้ย หลายอย่าง เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับ
ครับ
ที่บำรุงเลือด บำรุง เกี่ยวกับเป็นฮ้อนเนาะ หมายถึงว่า
ครับ
ที่เลือดฮ้อน
ครับ
กินได้ กินพวกรักษา
แม่น คันเวลาเอาไปกินได้จังได๋พ่อ
เตรียมไปผัดกะเพราหรือไป ผัด ไอ้เฮ็ด ไอ้นั่นก็ได้ครับ
แม่น
ส่วนมากก็จะเป็นผัดเผ็ด ผัดกะเพรากับใส่กับปลาไหลกับกบ
ปลาไหลกับกบ กับทุกอย่างที่เป็นการผัดเผ็ด ได้เบิดเลย
อันนี้กล้วยก็แต่ว่าห่อไว้ เพราะว่า
กล้วยยังห่อไว้บ่พ่อ
ไอ้นี่ย่านมันมากินก่อน อ๋อ ไอ้พวกญาติ
ย่านพี่น้องเขามายาม
ย่านพี่น้องมายาม
กล้วยน้ำ กล้วยหอมติ
เออ กล้วยหอม ย่านพี่น้องเพิ่นมายามก่อน ก็เลยห่อไว้ ห่อไว้ เพราะว่าพี่น้องหลาย
แม่นแล้ว พอผู้ใหญ่กับพี่น้องหลายจังซี่ล่ะ
เออ พี่น้องที่ธรรมชาติไหม
เออ นั่นแหละ พี่น้องธรรมชาติก็หลายเด้
เออ พี่น้องธรรมชาติ อันนี้ก็คือใบเตยเนาะครับ ใบเตย
โอ้ เตยเพิ่นก็มี
สวนสมุนไพร
ครับ
นี่สมุนไพรต่าง
ๆ นี่พี่น้องมึงพูดนะ โอ้ มึงแก้วมังกร
นี่
ออกดอกแล้วครับ งาม
เออ นี่ก็ปลูกให้มันขึ้นธรรมชาติเลย บ่ได้ไปอิหยังมัน นี่
พ่ออยู่กับผู้ใดเหนียว
อยู่กับแม่บ้าน แม่บ้าน
อยู่แม่บ้าน
แม่บ้านไปไสบุตอนนี้ ไป ส่วนมากก็ไปวัดแล้วก็กลับ
ครับ
นี่เด้มาอยู่ <laughs> แม่บ้าน
อยู่สองคนนะครับ ไสแม่บ้านอยู่ไส
นี่แม่บ้านกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่
โอ้
แม่บ่าวยุทธพาจวดมาแวะ
แม่น สิได้คุยกับแม่บ้านได้จักหน่อยนะครับ มึง ขนุน
แบบนี้ต้องได้ค้ำเห็นบ่เนี่ย
ดกหลาย
มันดกหลายมันสิโค่น
แม่น
ได้ค้ำไว้
นะครับ ดกหลายพี่น้อง มีอยู่มีกิน นี่ก็ซุ้มกระทกรกเนาะ
เออ ซุ้มกระทกรก
ปลูกสมุนไพร
ไอ้นี่ซุ้ม ไอ้นี่ไอ้ อิหยังก็ไอ้
ม่อนบ่
หม่อน ไอ้หม่อน ก็คือไอ้หม่อนไอ้นี่เด้ หม่อนไอ้ หม่อนกิน หม่อนกินไอ้นี่ไหม กินเม็ดไหม
โอ้ แสดงว่าพ่อเฮ็ดก่อนโคกหนองนาได้แม่นบ่ เฮ็ดมาก่อนได้แม่นบ่
อันนี้ก่อนครับ
ก่อนติ
ไล่ๆ กันล่ะ เฮ็ดไล่ๆ กันเลย
พุ้นน่ะพี่น้อง
เออ นี่คือซุ้มทางเข้าบ้าน
ครับ แม่เป็นจังได แล้วไป คุณแม่อยากคุยกับคุณแม่นำ
มาเบิ่งทางนี้ แป๊บนึง
เดี๋ยวทางนี้พี่น้อง
ชมจนมันแล้วพุ้นละ ใกล้แล้ว
นี่ ในบ้านนี่มีแต่ของอยู่ของกินครับ
แล้วก็ไอ้นี่เป็นสมุนไพร
โอ้ นี่
นี่แม่นหยัง จักว่าเนี่ย
รางจืดแม่นบ่
รางจืดครับ
นี่รางจืด แก้พิษ
แก้พิษหยังทุกอย่าง
สุดยอดครับ มีทุกอย่างเลย
เป็นหมู่บ้านสมุนไพรพร้อม
ทับถอกทับทิมมีเบิด นี่พี่น้อง
ไอ้มาเบิ่งแปลงข้างเคียงพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนี่ เห็นบ่
เห็นบ่
แปลงเฮือนติดกัน
เฮาเฮ็ดเป็นตัวอย่าง เฮาเฮ็ดนำ เพิ่นก็ทำตามพี่น้อง เรานำเนาะ พี่น้องเพิ่นทำตาม
เพิ่นก็เฮ็ดนำ เห็นบ่
อ๋อ นี่เด้ ใช้พื้นที่บ่หลายเด้นี่
นั่นละ เพิ่นเฮ็ดเหมาะพอดีเลยเนี่ย คือกันเนี่ย
พื้นที่ประมาณ เพิ่นก็สิตารางวานี่พ่อนี่
เพิ่นก็มีคือกันครับ จั่งแก้วขมิ้น มะขามฝักใหญ่ เพิ่นก็เฮ็ดกัน ในพื้นที่น้อยเพิ่นก็เฮ็ดน้อย ตามน้อย
แม่น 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 เฮ็ดตาม คันผู้ใดบ่มีก็เฮ็ดในกระถางก็ได้
แม่น
เนาะพ่อ หรือว่ายางรถยนต์ก็ได้
ถูกต้อง
คันผู้ใดเบิ่งอยู่นี่ อยู่นำคอนดอกคอนโด หรือว่าในหมู่บ้านจัดสรรก็สามารถเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดได้
ก็คือปลูกพืชตามความเหมาะสมแม่นบ่พ่อ
ครับ ถูกต้องครับ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้เบิดครับ เนี่ย แต่สมุนไพรนี่หว่านไฟ บ้านเฮาเอิ้นหว่านไฟ
ใส่พ่อเลย โอ้ หว่านไฟนี่
เนี่ย หว่านไฟ
ครับ
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
สมุนไพร
สมุนไพร คือเฮาเป็นโรคเป็นหยังก็บ่ต้องไปพึ่งหมอ
ก่อนที่สิฮอดหมอนั่นคือทางพึ่งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ เฮาก็ต้องบำบัดหรือว่าก็ต้องดูแลเจ้าของซะก่อนเนาะ
ดูแลเจ้าของก่อนครับ
ถูกต้องเลยนี่ครับ
มี
โอ้ มีอยู่มีกิน มีทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ ไป เดี๋ยวเฮามาล่ำลาพี่น้องนี่ โอ้ย อยากฟังความรู้สึกของคุณแม่ไหม คุณแม่ครับ
เอา
ครับ แม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักแหน่ ชื่อว่าจังใดเนาะ
ค่ะ ชื่อชูเกียรติ ช่างเรือค่ะ
ครับผม เป็นแม่บ้านของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านปรีชาเนาะ
จ้า
ครับผม คุณแม่เฮ็ดหยังนี่
ทำปลาส้มค่ะ
ปลาส้มติ เฮ็ดจังใด อธิบายพี่น้องฟังแหน่
ก่อนแรกก็ทำความสะอาด เอาเลือดออกให้หมด แล้วก็มาคั้นกับเกลือแช่น้ำเกลือไว้คืนนึง
ครับ ครับ ครับ
แล้วค่อยมาล้างทำความสะอาดหลายๆ รอบให้เลือดมันหมด
ครับ
แล้วก็มาคั้นเอาส่วนผสม
ครับ
ข้าวเหนียว เกลือ
ครับ
ผงนัว
ครับ
กระเทียม
ครับ
เคล้าให้เข้ากัน
ครับ
แล้วก็นวด นวด นวด
ครับ
แล้วก็หมักไว้
โดนปานใดแม่
ก็หมักไว้ 2 วัน
2 วันติ
ก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ ปลามาแต่ไสนี่แม่
โคกหนองนาจ้ะ
โคกหนองนา
จ้ะ
ของเฮาเองบ่
จ้า
ปลา
ตัวใหญ่ด้วย
พ่อผู้ใหญ่ ปลาจักเดือนเนี่ย
2 ตัวโลเลยนะ
ปลาจักเดือนก่อน
ปลาเดือนกรกฎาปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับ
ปีหรือปีหนึ่งพอดี
ปลา 1 ปี
โอ้ ครบรอบ 1 ปี
อันนี้แม่สิเอาไปไสนี่
เอาแจกพี่น้องจ้ะ
ป๊าด พี่น้อง แจกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยุทธสิได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
นี่แหละครับ นี่จุด
อะไร
นี่หัวใจสำคัญ
อยู่ในสถานที่ที่ทำการ
โอ้ ครับ
แปลงโคกหนองนา
มีอยู่มีกินแล้วก็มีแจกแบ่งปันเนาะ
แบ่งปัน
ค่ะ
ครับ แม่ครับ ถามความรู้สึกแน่ หลังจากที่คุณพ่อพาเฮ็ดโคกหนองนานี่มีความรู้สึกจั่งใดเอา
ดีค่ะ ดี
ดีแบบใดแม่
มันร่มรื่น ร่มรื่น เวลาเดินไปให้อาหารปลาเนี่ย ปลาว่ายน้ำตามเนี่ยแบบภูมิใจ
อ๋อ
มันตื่นเต้น มันผิดกับกรุงเทพฯ
อ๋อ ครับ แม่เว้าไทยเนี่ย แม่เป็นคนทางไหนนี่
คนสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
จ้ะ
โอ้ แม่ก็เลยมาอยู่อีสานเลย
จ้ะ
สมุทรปราการกับสารคามนี่ดีบ่ อันไหนดี
สารคามดีกว่า <laughs> ไม่ต้องดิ้นรนไงคะ
อ๋อแม่น
ค่ะ
แม่น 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 แม่น
ไม่ต้องดิ้นรน
ก็แสดงว่า
มีอยู่มีกินตามธรรมชาติ
ครับ ถ้าพี่น้องอันดูอยู่เนี่ย พี่น้องคนกรุงเทพฯหรือคนสมุทรปราการก็ต้องหาสามีทางนี้เด้เนาะ
จ้า
เออ เดี๋ยวเจ้าก็สิสำบาย แม่น หายากแน่นอนว่า
หายาก
แม่มาอยู่สารคามจักปีแล้ว
5 ปีค่ะ
5 ปีติโอ้
จ้ะ
ตื้นตันใจเนาะ
จ้า
มีความสุขบ่แม่
มีความสุขมาก
เอา บัดนี้เวลาทำโคกหนองนาเนี่ย เวลาเฮ็ดงานเมื่อยๆเนี่ย พ่อผู้ใหญ่กับแม่เนี่ยมีวิธีการให้กำลังใจกันจั่งใดครับ เอาคุณแม่ก่อน อย่าสนใจอยากอายเด้อ <laughs> มีวิธีการให้กำลังใจจั่งใด
ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คุยกันมั่งอะไรกันมั่ง ตามภาษาคนแก่อยู่บ้านสองคน
ครับผม เราโคกหนองนาเนี่ยมันเป็นตาเฮ็ดบ่พ่อ บอกพี่น้องเนี่ย
พี่น้องที่สนใจที่กำลังจะตัดสินใจในการที่จะเฮ็ดโคกหนองนานะครับ ในการที่จะเฮ็ดโคกหนองนานี่บ่แม่นได้แต่โคกหนองนานะครับ
ครับ
เฮาได้ความสุข
ครับ
ได้อยู่ได้กิน
ครับ
ได้ทุกอย่างนะครับที่เฮาต้องการ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิตื่นเช้ามานะครับ
ครับ
เฮาอยากกิน เฮาบ่มีหยังกินก็ย่างไป เข้าไปในสวน เข้าไปในนา
แม่น
เฮาอยากพักผ่อน เฮาก็ไปในสวนไปในนา
ครับ ครับ
ชีวิตที่เฮามันหนักๆข้างนอกมาเฮามานอนเล่นอยู่กระท่อมเถียงนาเฮา
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นสวรรค์ เว้าซื่อๆเป็นสวรรค์นะครับ นี่สวรรค์บ่แม่นตายแล้วจั่งสิเห็นสวรรค์นะครับอันนี้คือบ่จำเป็นต้องตายนะครับ
ครับ ครับ
สวรรค์คือเฮาเป็นมีชีวิตอยู่นี่ล่ะ หายใจเนี่ยมีความสุขแล้วนะครับถือว่า
แม่น แม่น
มีความสุขที่สุดนะครับ มีอยู่มีกินนะครับแล้วก็เป็นความสุขที่เฮาหาได้
ครับ ครับ
หาได้จากและน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของนะครับ
แม่นครับ
เอาพ่อพี่น้องก็ตัดสินใจนะครับในการที่จะเฮ็ด
ครับ
ถือว่าเดินมาถูกทางแล้วนะครับนโยบายของรัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีความตั้งใจที่จะเฮ็ด
ครับ ครับ
โคกหนองนาเนี่ย ศาสตร์พระราชาเพิ่นเฮ็ดให้ ถือว่าเพิ่นมาถูกทางแล้วนะครับ
แม่นครับ
พี่น้องนี่บ่จนนะครับ มีแต่ว่าสิมีความสุข
ครับ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นไป ยิ่งๆขึ้นไป เว้าซื่อ
แม่นครับ
นะครับ นะครับ
โอเค ครับ แม่ครับ สุดท้ายกับพ่อนะครับ อยากให้ฝากข้อคิดถึงพี่น้องแน่ แล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้องนำ เชิญคุณพ่อหรือคุณแม่ก่อนก็ได้ครับ คุณแม่ครับ อันเดียว
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ บ่าวยุทธพาจ้วดนะครับ ว่ามื้อนี้ก็ได้มาพ้อหน้าพ้อตานะครับ ในการที่จะมาให้พ่อพี่น้องคือซอยกันประชาสัมพันธ์แปลงโคกหนองนาเฮานะครับ เฮาเฮ็ดแล้วมันเป็นจั่งใดนะครับดีขึ้นจั่งใดนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้นะครับกิจการของท่านนะครับ ในอนาคตก้าวหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
บ่าวยุทธพาจ้วดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าว ฝากเบอร์โทรแหน่พ่อ หาเดี๋ยวเพื่อนพี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมชม
ผู้ใหญ่ปรีชา เทียงดีฤทธิ์นะครับ
ครับ
091
ครับ
868 9807 นะครับบ้านดอนกลอย
ครับผม
ตำบลเขวาไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆ ครับ ขอบคุณแม่นำนะครับผม ที่ให้บ่าวยุทธพาจ้วดมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนารวมถึงการทำเกษตรผสมผสาน แล้วก็มีประมงพร้อม แล้วก็ปศุสัตว์พร้อมนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวยุทธพาจ้วดขอบคุณหลายๆ ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ